เอาบักเอฟนี่เลย นี่
อันนี้วะ
ใส่สักพันล้าน พันล้านกีบ
เดี๋ยวผมดูก่อนว่านี่มันดีไหม
นี่
สีดำ
ใส่ใส่รุ่นนี้เลยพี่น้อง
ตู้เซฟดิจิตอลกันไฟ ให้พนักงานถามให้ก่อน
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาตกลงจะเอาจริงไหมนี่
เอา
เอาจริงนะโอ
เอามาดูเซฟ
้ เอาราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคาก็
หมื่น
ฮะ
ไม่มีนะ
เอาราคาเท่าไหร่
ตู้เซฟ
น่าจะเอาอันนี้แหละ
หมื่นป่ะ
ตัวนี้เก้าพันกว่าบาท
หรือไม่ก็นี่
หมื่นเก้า
นี่สวยดี
หมื่นเก้า
พอดีอุ้ม พอดีโจรอุ้ม
หาพนักงานขายเนี่ยตะโกนเลยตะโกน
อุ้มไม่ไหวครับนี้
ตะโกนเลยครับ
สองหมื่นพัน
เอา ซื้อตู้เซฟหน่อย
เอาอันไหน
ฮะ
อ๋อแบบไหนครับ
<laughs>
แบบนี้แหละ
เก้าร้อยต่างกันนิดเดียวเอง
คนขายไปไหน
ระบบเป็นแบบไหนเป็นมันเป็นระบบ แกนมือหรือเปล่า
แล้ว
ขอโทษนะครับ
ว่า
ไม่
แล้วก็เท่ากัน
คือ
ว่า
ยกคนเดียวไม่ไหวหรอก
ฮะ
ยกคนเดียวไม่ไหวหรอกมันต้องสองคน
ใช่ เออเสียศูนย์บอกว่าเดี๋ยวโจรก็เบรกขโมยไปทั้งตู้
เอาอันนี้เอารุ่นนี้นี่นี่
เบรก เบรกไปไม่ได้หรอก
นี่ เอารุ่นนี้นี่เบรกเบรกไม่ไหว
เบรกยังไงนี่
เออ
หรอก
ไม่หนักเลยอ่ะ
น้ำหนัก น้ำหนักนี่
ค่อยเบา
เอาเอาตีไปน้ำหนักเท่าไหร่
สองคนยังยกไม่ไหวเลยเนี่ย
นี่
เออ ลองไหม
ไม่กระดุกกระดิกครับนี่
เสียแกโทรมาอีกแล้ว
หนัก
แกโทรมาอีกแล้ว
โจรอ่ะเวลามันขโมยอ่ะ
นี่ไม่ต้องรับหรอก
อ๋อ
มันไม่หนัก เมื่อเราวิ่งหนีตำรวจอ่ะรั้ว ลวดสามเส้นสี่เส้นนี่กระโดดพลึบเลยสบายสบาย
บอก
เออ
แต่ถ้าให้กระโดดแบบไม่มีตำรวจไล่นี่กระโดดข้ามไม่ผ่าน
อืม
อืมซื้อตัวน้อยไม่แนะนำนะเพราะว่ามันจะอุ้มไปเลย
นี่มันก็หนักกัน
เสียเปรียบโจร
หนักครับ
เสียเปรียบโจร
เอา อันนี้อันนี้อันนี้ให้เอาอะไรอ่ะ
<laughs>
อันนี้หมื่นอะไร
หมื่นเก้า
เก้าร้อย
หมื่นเก้านี่มาเอาตัวนี้เลยนี่นี่
ไหน
อันนั้นมันสองหมื่น
ไม่นี่หมื่นเก้า
นี่นี่นี่
หมื่นเก้าถ้าจะเอาเอาตัวนี้เลย
โอ้เพลง
โอ้
อ๋อเจ้าอนุหมื่นเก้า
เอา
หมื่นเก้าร้อย
หมื่นเก้าร้อยอันนี้มันหมื่นเก้าพัน
โอ้อันนี้หมื่นเก้าพันโอ้ตาย
อันนี้ครับอ่ามาแล้วพนักงานขาย
ก็
ดูดูตัวไหนครับผม
นี่แหละดูตัวนี้แหละ
ตัวนี้เป็นระบบกันไฟระบบดิจิตอล
กันไฟได้
ได้หนึ่งถึงสองชั่วโมง
กันไฟไหม
กันไฟหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับกันไฟ
หนึ่งถึงสองชั่วโมง
ใช่ครับผม
มันไม่ต้องไหม้ถึงสองชั่วโมงหรอกแค่ยี่สิบนาทีก็มอดแล้ว
หมดแล้ว
หมดหลังแล้ว
เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ
ตัวนี้แหละกันไฟไหม
ตอนนั้นเป็นกันไฟเหมือนกันครับผม
กันไฟเหมือนกัน
แต่ตัวนี้มันจะตั้งรหัสผ่านไม่ได้
อ๋อนี่ตั้งรหัสผ่านไม่ได้
ใช่ครับผมมันก็คือรหัสไหนก็จะเป็นรหัสนั้น
ก็นี่ไงที่มันหมุนเนี่ย
ใช่ใช่ครับคือต้องหมุนตามรหัสเขาอะครับลูกค้าคือเขาจะเซตรหัสมาจากโรงงานอยู่แล้วไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงรหัสเขาได้แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันสามารถ
อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งรหัสของเรา
ตั้งรหัสได้
อืม
ถ้าเอาไปใช้งานง่ายๆไม่ยาก
ใช่ไหม
ครับใช่ แล้วเป็นตัวนี้ก็ต้องแน่นๆหน่อย
ไม่มีกุญแจ
มีกุญแจครับแต่ต้องใช้ ระบบบลูทูธ
อ๋อต้องหมุนตรงนี้ด้วย
ใช่ แล้วแต่ชอบ
อันนี้จุได้เงินกี่ล้าน
มันมีใส่ตัวไหนบ้างครับ
ก็เนี่ยครับ
ต้องถามก่อนเพราะว่าเงินเสียเขาเยอะ
ทำอะไร
ตัวนี้เป็นลิ้นชัก
ต้องถามความจุด้วยนะครับไม่ใช่ว่าซื้อมั่วซั่วไม่ได้นะเพราะว่าเงิน
เพราะว่า
เงินเรามันเยอะ
มันจะใส่เงินไม่หมด
อ่านั่นแหละต้องดูด้วยจุได้กี่ล้านครับ
มันจะใส่เงินไม่หมดเนี่ย
ใช่ไหม
สิบล้าน
สิบล้าน
เออสิบล้าน
อืม
มีระบบ
ล้านเงินสิบล้านเนี่ย
พี่มีระบบผ่อนจ่ายไหมเนี่ย
มีครับผม
มีหรอ
นี่เครื่องแค่นี้นี่คนขายเขาบอกว่า
อ๋อ ผ่อนจ่าย
ได้สิบล้าน
ซื้อสินค้า
ไม่ใช่อ่ะ อันนี้จุได้อยู่ประมาณ ถ้าแบงค์พันนะผมว่าอยู่ประมาณที่ สามล้าน
เกินอยู่
ล้นล้นแล้วสามล้านล้นเลย
เกินอยู่
แต่ไม่เป็นไรหรอกเงินเรามีอยู่
ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน
ได้
เหมือนกัน
เหมือนกันครับผม
ต่างแค่สี
ต่างแค่สี
เอาไปงานแล้วว่าจุได้เท่าไหร่แต่เงินมีอยู่แค่สามพัน นี่ถ้าซื้อก็ต้องผ่อนจ่ายด้วย
ผ่อนจ่าย
เนี่ยเนี่ยมาซื้อตู้เซฟเนี่ยแต่ว่ามาถามมาผ่อนจ่ายได้ไหม
เอานี่แหละเอา
ว่าจะซื้อไปใส่อะไรล่ะทีนี้
ครับผมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมทดลองให้ดู
ไอไอไออ่ะเอาละให้ให้เขาลองรหัสหน่อยสิ
ได้ได้
ตอนลองเขาไม่ให้ถ่ายด้วย
ตัวนี้ตัว
ตอนลองไม่ให้ถ่าย
ไม่เราถ่ายนี่ก็ได้
ตอนลองถ่ายไม่ได้
เราถ่ายถ่ายคนพูดก็ได้แต่
เฮ้ยราคาเท่ากันดิ
ก็เท่ากันหมื่นเก้าร้อย
ทำไมวะ
มันก็เหมือนกันต่างแค่สี
ฮะ
ต่างแค่สีนี่
อ๋อ เออนู่นแกะหันพี่เฮ้ย
เอ้ย
แกะแล้วซื้อเลย
เอ้ยไม่ได้แกะทำไมมันรุด
เสร็จแล้ว เอาโซ่เขาคิดแน่นอน นี่
นี
ตั้งแต่ตกบัน่ไดมารู้สึกว่าจะเปรี้ยวเหลือเกิน เปรี้ยวตรงไหน
เอาไว้งั้นเลยเออ
เอ้ยจับโคไป แล้วเนี่ย
จับเป็นตัวประกันเนี่ยไปแกะของเขาหลุด
ตกลงเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวนี้
ราคาอยู่ที่
หมื่นเก้าร้อย
หมื่นเก้าร้อย ผ่อนได้
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
เราต้องผ่อนนะครับเพราะว่าเรามีเงินไม่ครบ
มีส่วนลดครับ
โอ้
เออ
นี
ซื้อซื้อ่ตู้เซฟแต่มาผ่อนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
นี่มีส่วนลดนี่มีส่วนลด
ส่วนลด
หนึ่งพันบาท
อะไร หนึ่งพันบาท
เออ
ก็ตกไปเก้าพัน
อ่าเก้าพัน
เก้าพัน
พัน
เก้าร้อย
เก้าร้อย
เก้า
บาท
บาท
พันเก้าร้อย
เออ
ก็เท่ากับตัวนี้เนาะ
อ่า
อืม
ใช่ไหม
เออเอาตัวนู้นเลยนะพอดีเลย
ฮะ
ไอตัวนั้นมันต้องใช้กุญแจ
ว่าอย่างนี้ใหญ่กว่านะ
ไอ
พูดถึง
เท่ากันแหละ
อันนี้ อันอันนี้ก็ใช้กุญแจแต่เรากดรหัสเหมือนกับเบอร์โทรศัพท์
เราเราเราตั้งเองได้
ใช่
ตอนเนี้ย
อ่า
เราตั้งรหัสเองได้
อืมเนี่ย
เขาซื้อไอ้รุ่นนี้เราซื้อไอ้รุ่นนี้พ่อนี่ไอ้สองร้อยเก้าสิบนี่
นี่นะเอาแต่แต่ฝามันไปนี่บอก
มันขายมันไทยมันขายทางหลังบอกที่ว่ามัน
เออ
<laughs>
ขาย
นี่อะไร
นี่อันนี้ก็แค่ฝาสองร้อยเก้าสิบนะ
รุ่นไหน อืม
หาปลา
จะเอาไปทำไมแค่ฝา
อืม
ปลาอยู่ไหนวะ ฮะ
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 ปลาอยู่ไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวจะซื้อฝาไปทำไมแล้ว
อันนี้เสียตินก็ซื้อไอ้รุ่นนี้นะครับแต่ของผมนี่
นี่เอาตัวนี้ก็พอมั้งเนาะประชารัฐดีเนาะ
ของผมต้องรุ่นนี้
ไหน
ใช่
นะเสียติน
เนาะ
เอานั่นแหละเอานั่นแหละ
ฮะ
เอานั่นแหละ
ของผมต้องรุ่นนี้ไม่งั้นใส่ไม่หมด
นี่เลย
ต้องมีสองสองรุ่น
บอก
อ่า
โอ
ต้องใช้สอง
้ ต้องเอารุ่นนี้
ของเมียหนึ่งของเราหนึ่ง นี่ต้องรุ่นนี้เฮ้ยอย่าไปโยกเองเดี๋ยวรหัสเคลื่อน
<laughs>
เดี๋ยวลุงจะซื้อ
อืม
นี่
วันนี้เก็บได้เป็น
โอ้
สิบล้านเลย
เออ อันนี้ต้องไอ้กำนันนกซื้อไป
โอ้ ไม่มีไม่มีใครเขา
เออเขามาให้ปีดเพราะว่าเขาล็อกเอาไว้เดี๋ยวมัน
นั่นหรอก
กุญแจต้องสั่งมาจากต่างประเทศตัวนี้ มีหลายขนาด
แกะของเขาสะหักเลยฮะ
ให้เลือก
สีดำล้วนไม่มี
ครับสรุปแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ นี่ ยี่ห้ออะไรนี่
อันนี้เป็น
โปร
ยี่ห้อพ็อปครับ
แต่
พร็อก
ใช่ครับ
พร็อกพร็อกพร็อก
พ็อป
<laughs> ผมไม่อ่านว่าพรอกได้อ่านว่าโปร
น้ำหนักสี่สิบกิโลครับตัวนี้ ยกไหวไหมคนเดียวยกไหวไหม
ถ้ามีที่จับดีๆยกไหวอยู่
มันไม่มีที่จับแล้ว
มันไม่มีที่จับนี่มัน
ยกไหวไหมพี่คนเดียว
ยกคนเดียวได้อยู่ครับ
ได้เหรอ
ยกได้
โอ้โหงั้นเขาก็หิ้วไปตั้ง
ใช่มันมันมันอยู่ที่จังหวะที่จังหวะเขาจะจับยกยังไงเออ
แต่แต่ถ้าถ้าไม่มีตัวจับถ้าวางอยู่กับพื้นแนบๆมันจะยกยาก
ไม่ได้ยกยาก
ยกไม่ได้หรอก
ต้องเอียง
ใช่ เออมันต้องมีจังหวะเอา ตั้งอยู่กับพื้นแล้วไปยกยังไงอ่ะ
ตั้งกับพื้นแล้วยกไม่ได้
มาเราลองยกดูสองคน
เออ ล็อกล็อก อีกกุญแจอีกตัวหนึ่ง อันนี้ลองยกสองคนอ่ะ
ลองยกสองคนนะ
อ่าลองยกสองคนดู ไม่หนักเนาะสองคน
เอา
เออ ก็สี่สิบกิโล
คนเดียวยกไม่ไหวหรอกไม่มีที่จับ
มันไม่มีที่จับใช่ใช่ใช่มันจะลื่นไปหมดไงเออ
มัน วนหมดเลยอ่ะ สรุปก็เอาตัวนี้นะครับกระทัดรัดดีครับ
อืม
ตัวใหญ่ไม่เอาแล้ว
จะรู้เยอะเลย
เพราะว่าเราไม่มีเงินเก็บเยอะถึงขนาดนี้นะครับ
ตัวนี้ก็ใส่ได้สิบล้านนี่
นี่นะ
ใช่
แล้วครับ
<laughs> เอาในตัวนี้ก็ใส่ได้สิบล้านอ่ะ ลองที ดูซิดูซิลองลองลองเทียบดูซิเงินสิบล้านอ่ะ
แล้วไอ้ตัวนี้มันไม่ไหม้บ่
มันจะไม่นะมันอยู่ข้างใน
อืมมันมันอยู่ข้างในอะมันจะกันไฟไหม้ได้อะครับ
เนาะ
ใช่ถ้ามันถ้าทันเวลาเขานะเวลาเขาจะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันกันไฟได้หนึ่งถึงสองชั่วโมงแต่มันไม่เคยมีเคสแบบนี้มา
อื
<laughs> ผมเลยยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
ม
อ๋อ
แต่ก่อนเขาจะออกมาก็มี คิว ซี เขาก็ตรวจสอบ
อันนี้ถ้าเราไม่มีเงินใส่อะ เอาไก่มาอบ
เออ
เนี่ย
ใช่
<laughs>
ความคิดเข้าท่า
ถ้าเราเออไม่มีไม่มีเงินใส่เอาไก่มาอบ
เอาเอาไข่ไก่มาฟักอยู่นี่
เออดูนี่เรียบร้อย
อืม
ตั้งอุณหภูมิได้เลย
<laughs> แจ๋ว <laughs> เอาไป จ่ายตังค์
เอาบัตรไปด้วยอ่ะ ไปคิดเงินตรงไหนครับ
นี่จ่ายตรงนี้นี่
เนี่ยคิดกับแคชเชียร์
อ๋อตรงนี้เลย
ครับ เดี๋ยวผมยกไปให้
เอายกคนเดียวไหวอ่ะ
มีเพื่อนช่วยยกอยู่ครับ
ไปผมขโมยมาหลายตู้แล้ว
<laughs>
โอเคครับสรุปแล้วได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ
ครับ